สวัสดีครับ ผมแม็กจาก Propso นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ รีเจ้นท์โฮม สุขุมวิท 81 ห้องนี้อยู่ชั้น 6 นะครับ ขนาดห้อง 28 ตารางเมตร นี่ครับ เข้าไปชมด้านในกัน หลังจากที่เข้าห้องมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น กล้องที่สามารถมองด้านนอกได้นะครับ สามารถชมได้ว่าก่อนหน้านี้มีใครมากดออดเรียกเรานะครับ ครับผม ต่อมาพอเข้ามาแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เดียวกันสามารถเปิดได้2ฝั่งนะครับ ครับผมหลังจากเข้าประตูมาแล้วนะครับ ผมฝั่งด้านขวาตรงนี้ก็จะติดกับห้องน้ำเลย ครับ ชมด้านในครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าครับโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีกระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้แยกโซนเปียกแห้งชัดเจน ไม่ลื่นแน่นอน แล้วก็ด้านในจะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวแล้วก็ที่ตั้งอุปกรณ์นะครับ ครับผมออกจากห้องน้ำมาแล้ว ตรงมานิดนึงฝั่งนี้จะมีทีวี แล้วก็มีที่วางทีวีมีนาฬิกานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องพ่นควัน คล้ายๆไดไอซ์นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของตะกร้าผ้านะครับ ด้านบน จะมีชั้น built-in สามารถวางสิ่งของได้ หนังสือได้ด้านบนมีแอร์นะครับ ถัดมาอีกหน่อยฝั่งนี้มีตู้เย็นนะครับ ขนาด น่าจะ10 คิวนะครับ ขนาดใหญ่1ตัว ครับ ตรงข้ามทีวีฝั่งนี้ จะมีโต๊ะสำหรับทานอาหาร1ตัวเก้าอี้2ตัวนะครับ แล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่สามารถนั่งพักผ่อนได้มีโต๊ะกลางนะครับ แล้วก็มีพรม อีกหนึ่งผืนด้านล่างนะครับผม โอเค ฝั่งนี้นะครับ ข้างๆโซฟาครับก็จะมีโคมไฟ นะครับผม แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นที่นอนนะครับ เป็นส่วนของห้องนอน แยกโซนชัดเจน ครับผม โอเค เข้ามาแล้วด้านนี้จะมีเตียงขนาด5ฟุต1เตียงนะครับผม แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้ นะครับสำหรับแต่งตัวนะครับ แล้วก็ปลายเตียงด้านนี้จะมีแอร์1ตัวนะครับ ครับผม ฝั่งนี้จะมีเป็นวิวนะครับผม มีม่าน2ชั้น สามารถรูดได้ครับ แล้วก็ด้านบนมีน้องกวาง1ตัวนะครับ ครับผมพอออกจากห้องนอนมาแล้ว ฝั่งนี้นะครับ เลี้ยวขวามาก็จะเป็นในโซนของห้องครัว มีกระจกแบ่งโซนชัดเจนนะครับผม ก็จะมีในส่วนของไมโครเวฟให้1ตัวนะครับ อยู่ด้านล่าง ครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะครับผม ข้างบนก็ ชั้น built-in สามารถเก็บของได้เช่นกันนะครับ ด้านล่างนะครับ ต่อมาถัดมาอีกหน่อยนะครับ ไปยังระเบียงนะครับ ก็มีประตูแบ่งโซน เช่นกัน ออกมาแล้วนะครับ ผมด้านนี้ก็จะเจอเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวตึกอีกตึกหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจห้องเพิ่มเติมสามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์ propso.com นะครับ สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาที่ Line @propso 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @propso Facebook @propso.